จะข้อใช้เวลาในช่วงที่ เจ้าวาด พระอธิการทรงฤทธิ์ทำภารกิจ ประมาณห้าที่สิบนาทีก็แล้วแต่นะเพื่อให้ข้อคิด ให้เราได้ไปใส่ในชีวิตกิจประจำวัน ก็ ถ้าว่ายังครูเสียดายก็บ่เสียดายเพราะว่าหนึ่งได้คุยเต็มที่กับหน้า ได้ไปเยี่ยมน้ำเกือบบ่ได้ไปซ้ำนั้นมันหมดเวลา ในใจว่า เขาบอกว่าต้องไปเขาบอกให้เยี่ยมดอกหมดเวลาแล้วก็ช่างว่า คอยได้ไปว่ะ ก็เลย หลอนไป แอบไปหมดเวลาแล้ว ก็คุยกับเพิ่นแค่สองสามมื้อก็เข้า ไอ ซี ยู บ่โดนก็เสีย ก็ถือได้คุยกับเพิ่นเต็มที่ละตอนเพิ่นยังอยู่ เพิ่นก็ฮู้ว่า มือวันเกิดวันหน้าให้มีอายุแข็งแรงเด้อว่าเออเกิดสิบสี่พฤศจิกา วันนั้นเพิ่นก็เลยบอกว่า หน้าก็คือที่อยู่แค่สิบสี่พฤศจิกาปีหน้าว่ะหมอมาอยู่ได้แค่ปีเดียวเลยบอกบ่แม่นดอกบ่เป็นดอกก็เลยได้ให้กำลังใจ แต่ยอมว่าเพิ่นเข้มแข็งพอสมควรนะทั้งที่ฮู้ ก็อยู่ได้สำนี้ก็ถือว่าเก่งนะ นั่นก็ ถือว่าเพิ่นเก่งพอสมควร ฮู้ว่าเจ้าของเป็นก็ยังบ่สะเทือนนะ นั่นที่เฮา มางานศพของผู้ใดก็ตาม ก็ควรจะได้ข้อคิดจากการมางานศพเด้ สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากงานศพมันได้ แนวหลายอย่างจากหันนะถ้าเราไปศึกษาแล้ว มันได้ประโยชน์หลายเด้มันเป็นการเตือนให้เฮาแหละว่าเฮามางานศพแล้วมันได้หยังถ้าเฮามาซื่อๆบ่ได้ข้อคิดเตือนใจเฮา ก็ ขาดทุนเด้ กันมาต้องได้ข้อคิดจากงานศพ เตือนใจว่าให้เฮาล่ะสุดท้ายก็เห็นเฮาบ่ประมาท อย่างนั้นครูเนี่ยพูดได้หลายขนาดจากหน้าเนี่ยโอ้ ได้ข้อคิดหลักธรรมหลายขนาดจากเพิ่นนะได้หลายเรื่อง แต่ในเฮากันมาแหละต้องได้งานศพมาแล้วให้ได้ประโยชน์จากงานศพว่าได้หยัง อย่าง ก่อนที่จะ เผาก็จะมีการอ่านประวัติเนาะ นั่นนั่นแนวนี้ประวัติโอ้คักงามประวัติ อันนั้นคือผู้อื่นอ่านให้แต่ที่จริงแล้วผู้ที่ไปงานศพนะทุกคนก็อ่านประวัติผู้ตายหมดขึ้นเด้ มาร้อยคนพันคนก็ทุกคนล้วนแต่มาอ่านประวัติของผู้ตายทั้งนั้น แม้แต่โฆษกเท่านั้นได้อ่านเฮาทุกคนไปมาอ่านประวัติความดี ก็คือบัวโยละ บอกว่าโอ้กูบ่าอะไรที่ว่าแต่ประวัติดีแน่ว่าตอนก็จะว่าแง่ประวัติชั่วไป ก็ต้องว่าดอก ไม่ว่าความดีสำละก็ตามทำไมต้องเป็นความดีอ่ะอันต้องความหมายเลย เพราะว่าความชั่วอันประกาศในตัวอยู่แล้ว เช่น ก็ว่าสะอานเนี่ยสะอานเพ ลุงพี่ส่วน สะอานเลย ว่ามันเบียดก็โฮมมันเย็นก็โฮมเกี่ยวเป้าแล้วก็โฮมเพหนาว วันก็โฮมสะอานนั้น ว้าว เสือว่ามันบนบนเนี่ย เวลาโง่กันยากูกับพนมมือยอมรับขี้กุยบนบนนะสะอานเป้าแล้วโฮมมึงอัน เยอะ โธ่จะธรรมดาเนี่ย สิปะได้เห็นโรคก็ตามสิปะด้วย ลูกชายก็ตามแต่ว่าอันปะ ยามว่าโอ้ นี่คือตัวอย่างเลยอันสารให้ประกาศความดีของให้จึงว่าต้องบอก นายนางอายุปันการในบุกี้เบิ่นการสิบนะสาวนะโอ้ บวยแม่ยุยอันนี้มีนะไม่อ่านกรอบบนอ่าน กรอบบนอ่านประวัติกับผู้กระจีดว่าอย่างนี้ดิ กูบ่าวอดกระเพงเพชรเพเจ้าวาดกระจีดเบิ่นการสิบนะลูกคนที่หนึ่งเป็นครู คนที่สองเป็นพยาบาลคนที่สามปันไหนเป็นเมื่อกี้คนที่หกคนที่เจ็ด อาชีพส่วนตัว ปันการแต่ห้าอะไรกล้วยท่อมไปโดนความรู้จบป สี่แต่สามารถที่ตะการนั้นสมัย โอ้ให้ก็ไม่เอาปันการเจออะไรการรู้ แต่ยาบ้าเจ้าปันไหนปันเมื่อกี้องค์คือคุณสุนทางกับอายะของเนี่ยแก อันนั้นคืออันบนโคคิดสำหรับให้นะฉะนั้นอ่านดีสำหรับก็ตามแต่ให้ต้องอ่านกันได้อ่านแต่อันนี้ยุ้ยได้ผู้กจีแต่ไม่เห็นประวัติใหม่ เนอะนั่นแต่ความดีผมคือเบกว่าส่วนอันตาประวัติอนให้อ่านดีกว่าจะให้อ่านนั่นโฮมไปแล้วโฮมอัน โฮมมือไปส่วน ชิปไปเห็นเราก็ตาม โดเป็นเหตุจูงใจเพราะการก็ตามแต่ว่าอันปอจะยี่กันอ่ะ ให้อ่านประวัติได้จึงว่าโอ้ จะสุดท้ายไปแล้วเมื่อให้ปอกงานพวกเราจะจะต้องห่วง อะไรตัวงานให้อยู่แล้ว ในตอนปั่นผม อะไรเองเนอะ ตรัวเอผู้ใหญ่ตรัวโอ้ผู้ใหญ่โรงพยาบาลไหนก็แม่ โอ้ ก็ก็สบายอลอกผู้ใหญ่ได้โอ้ ตัวแม่ก็โฮมผู้ใหญ่ตรัวให้ก็ตะอลอก แต่ผู้ใหญ่ลูกบ้านตรัวก็ต้องแม่เนอะให้อะไรตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่และสุดท้ายก็เลยตอนกระจีบช่วยเนอะตอนเกนะจะก็ต้องห่วงกสิเบิร์นพัวเละให้อยู่แล้วจะต้องโอ้ไม่ตาเละกะกะตาเละไม่ อันจะจบตัวโอเคให้ต้องเละอะไร อะไรไว้จะอะไรที่ตาเละให้อมเกลือเวีย อะไรบัวอะไรเบะ จึงเบิ่มโจ อะไรบัวมุกเบะเออลุงบ้านเบิดก็ว่ากันเด้อว่าเป็นกูยังไงเออลุงบ้านเบิด ปะเจาะยะเจาะช่วยอดมาหน่อย เจอ สุดท้ายเลยการนะเที่ยว ลางานตัวองค์จึงได้ป่วยลาก็ป่วยลาแต่นั่นเนาะ ตัวครูเบะจึงก็เจ อันไหนเขาไม่ส่งคนครูเบะ จะเบิ้งครัวให้จะให้แต่ครัวพวกนั้นเปล่ารถจะต้องงอกแบบไม่ต้องกลัวก็ไหวต่อให้ต้องกลัวพวกนั้นไหวนะ ไม่ต้องงอกก็อ่อนไม่ไม่ตอนกับต่อให้ต้องอ่อนเลยไหวแต่อะไรอ่อนทำให้อันนี้คือองค์ข้อคิดนะเวลากับไทย ให้ปันเวลาก็สร้างวัดอยู่โลดอ่านกุยโฮมอยู่โลดประวัติให้เลยต้องว่าพวก ต้องกระจีดเดี๋ยวก็ไม่ประกาศสมละยิ่งซ้ำเติมให้ได้ให้ตะลุงความดีจ้ะ อันสิตะในรถ ที่ต่อให้เบิ่มเนี่ยว่าให้ตะวินก็เลยบอกว่าไม่ให้ช่วยมันตะวินประวัติไม่ได้นี่เนาะว่างี้เนี่ย อันส่วนทางเนอะจะนั่นผมเพกว่าส่วนแต่ตัวอย่างจ้ะ ว่าแล้วพวกมันงานไหนงานเดียวยกว่าสะอานว่าสะอานโฮมจะว่าการกับเบะ วันวัน ก็แล้วโฮมนี่คือตัวอย่างนะในว่าออนข้อคิด ในการให้ตัวงานศพจ้ะ สุดท้ายก็ตัวหน้าอะไรตัวงานให้อยู่แล้วนะฉะนั้นก็ฝากให้ต้องเละแยงตัวเองนะเด้ออาช่วย กับอวิยาเนี่ยก็ว่านี่สองแสนซ่าได้กว่าตำหลักเด้โว้ให้ตัวช่วยเนื้อโว้ให้ปอตลาดเด้เกินได้สองแสนบาบาทนี่ว่ามันจะว่าเกินนะถ้านับตั้งแต่แรกจนมอมงานเกินสองแสน เจออันบ่ได้ก็ตัวช่วยเนื้อ ช่วยด้วยแรงกายก็ว่าสะอานโฮมไปเปะเอ็ดเต็นต่างช่วยก็ว่าตุ้ยตะเละได้เบิงานศพไปแล้วก็โอ้ปันละความ เข้มแข็งของสังคมช่วยเลือเนื้อสำละจะไหนช่วยเลืออันยังเต็นอันยังโตจนม่อม ช่วยเบิ่งงานกับ บันยีกันให้เบิ่งงานในเบิ่มกับอะไรก็ช่วยให้กัน จะไหนกับ กับข้าวเราเปรียด เราตามกลอยขนมกับ แจกเนื้อตาแจกอนอเวียจะกับคำมาแจกเข้าใจคำมาแจกเลยในความหมายคำมาแจกอันตรินตาอันภูจิตเลย คำมาแจกคือให้ตะบอล จะให้แบกอันคือโดยตรงแล้วตะอันให้ที่ได้อันภูจิตเลย จึงเรียกว่าแจก ตะอันแจกกันตรงนี้ว่าที่เอาถ้าตะอันจิตเราแจกคำว่าแจกก็คือให้ตะ ต่อให้ตะจะให้แบกอ่อนพวกนั้นนะแสดงว่าต้นโดยตรงอ่อนพวกนั้นโดยตรงก็ให้โดยพวกนั้นโดยอ้อมเดี๋ยวเวลาที่เบิ้ลรับนะอีกเรื่องหนึ่งเลย อันเวลาเกิดกระจิตต่อกระจิตปอปั้นเทวดาเป้าตะรับ ตรงนรกก็ต้องรับต้องปั้นเปรตอย่างเดียวคือตะเคยตะบอลโรบอลระวัว จึงจะเบิ้ลรับเกิดเป็นเปรตตุ้ยของในวงเกจะเบิ้ลรับ
มันลูกศิษย์เรา
เจอแค่เวียอดนรกหรือสวรรค์โดนรับจะแน่อันต้องรับ
ไปกับคู่
บาปในนรกหรือรับบอลในเทวดาเพราะเทวดามันรู้สะอาดเข้ามาจีนให้ไหน อาจินรับโรงแรมจานละล้านกัน เปรียบเทียบกับมันอาจีนก็ให้กับจีนของแมวของเสียไอ้เทวดาเลยคือแค่มันสะอานที่ไหนเตะอาจีนเทียบของอันปกองเตะ ตัวสะอานจะตะในเนี่ยเบิร์นให้เบิร์นโดยตรง ส่วนผู้ที่กิจิตนะ เพื่อที่ให้ออนดังบุญคุณเพื่อเจ้าบอกเบือนเป็นพัวกจิตตะบอนออนตะเพื่อนเราตอนนี้เคลเราตะเคลเลยสิบปี อย่างเบเอกจิตเนี่ยเตอะสิบปีพยายามกับจางซะจางซะจางซะอันก็ลดลงลดลงความ คำว่าเบะให้ เจอให้ภาคกลางผมจะบนเจ็ดวันห้าสิบวันร้อยมื้อ อะไรตะตลาดได้คุณจีนทุกวันที่หกเมษายนในตะบอน ที่ออนเบบัวไหนกันครบรอบจะให้ตะแค่สมัย จะแค่เบะสมัย แค่เบะเป็นบัวค่อยจ้างก็แต่ว่าจำพระเจ้าจึงตั้งกฎอดะข้อสุดท้ายว่าต้องตะบอนนำภูกจิตเพื่อออนให้เกิดจะอะไรหอมในหลวงตัวอย่าง ครบรอบรายการที่หนึ่งที่สองสามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้า รอสิบอันสิตาออนเด้ครบรอบมืออะไรอันสิตาออนตลาดเด้ครบรอบมือตระกูลเลยกจิตแต่ตาออนตลาดแสดงความกตัญญูตองอะไรจะตะแค่อะไรผมตระกูลกษัตริย์อะไรและตะตัวอย่างจะจะให้กันอย่างน้อยที่สุดเด้อ ครบรอบวันที่สิบแปดสิบเก้าให้ก็ต้องนึกเจาะนึกถึงเบะก็ได้ถวายสังฆทาน อ่อนเบะหรือว่าตะบอลเจาะบาทอ่อนเบะก็ได้หรือเจาะยังไงก็ได้ ตะบอลอุทิศอ่อนเบะเพื่อแสดงความกตัญญูของกุจีนอะไร จึงเจริญบนพระศกปันหมื่นปันแสนล้านทั้งที่และเตอในประเทศจีนและตะเบินเรา แต่เลยรวยที่สุดในประเทศไทยเพราะได้เบิ่งความกตัญญูต่อ บุพการีชนคืออายะ เบะบัวอะไรก็เลยรวยในความกตัญญูดำคุณนี่ ถือว่าเป็นเครื่องหมายของคนดีนะ นั่นถ้าละเบินความกตัญญูดังคุณกตเวทีตอบแทนตอมเบะตอมบัวตอมนะเจริญ ตกต่ำในแล้วการเบินกตัญญูกตเวทีตอมนะนั่นก็ขอฝากเนาะครูบาเตองานศพในบนข้อคิดเด้ จากการเตองานศพ ตอนเสีย ขอฝากแหละก็เพราะว่าให้ปอดมันก็คิดเอาในจุดนั้นเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างงานศพ ปันโรหลวงพี่ส่วนเว่าคุยก่อนหันหน้าตะวันออกคุยกันตะวันตก เจอพูดในกับเปียวตาอะไรเกิดเอิด โอ้คุยกันเปาะตะวันตกได้คุยก่อนเปาะตะวันออกหันหน้าจอกเบิ้ลเนี้ยเกิดคือตาบังเกตกัน แต่พระเจ้าหันหน้าเปาะทิศใต้ ที่จริงแล้วอ่ะ ภาคใต้ภาคกลางอะไรบอกทินโรได้อะไรยกเว้น อากีทิศ ตะวันตกอะไรตะวันใต้ แต่ให้บัดเนื้อกับอากีตะวันออกตะวันตกตะวันออกอันข้อคิด พี่ส่วนนะตองเด้อนกี่ก่อนเนี่ยอนอะไรมานางสาวเจอจะเป็นใบ ละแงตีดังด้วยโอ้ส่วนนะตองเนี่ยเจอคุยกันคือแต่มันอะไรมานางรู้ อันสะเดาจะไม่เอาตันดอง มัวแต่บวนมาลำซิงมาเล่นไฮโล ก็อยากเออ ก็อยากมันเลี้ยงเตรียบดอง วายไม่เป็นรัวประเดี๋ยวนะกูสู้ละตองไม่ปันกี่ก่อนมาเลยมานั่งซอกที่เลยถึงว่าคุยกันแม่เล่นเสาจะไม่ที่ลือเลยแล้ว นี่กูว่าส่วนนะตองกี่ได อ่าไม่ว่างานศพจะอยู่อุ้ยคุยกันคุยกันเนี่ยนี่แต่รับเนี่ยบอกกันกี่ จะปั้นเจ้าอะไรจะอ่อนแตกไปเขียนมันต้องมันเขาคิดได้ เนาะอันนี้นี่กุยโบราณโง่คือ ให้เกิดนะอันเบิ่งเขาคิดอับเลยงานศพแต่ว่าโดนแล้วบอกนะก็บอกได้สมัยที่จริงเยอะแยะหนึ่งก็เกิดจากงานศพเนี่ย อันเบิ้ลประโยชน์อับเลยแต่ก็ว่าก็เบิ้ลแล้วพอสมัยก็เลยอ่อนเขาคิดสมัยก็พอจะเบิ้ลอับพอสมควรนะอ่อนให้เกิดอ่อนเบิ้ลประโยชน์แล้วกัน ก็สั่นขาดทุนกับงานศพอันก็ฝากอเวียหกสิบหก สิบปีกับ สิบ มันอะไรสามสิบแปดมือ สวรรค์ดาวดึงเท่ากับสิบสี่ชั่วโมงแต่เกินใน ต้นอัพได้กับสวรรค์ดาวดึงอะไรแค่ครึ่งมือพออะไรกูบาห้าสิบสองปีก็ครึ่งมือสั่งเลยเที่ยวต้นอัพไปเลย อายุของให้หนึ่งร้อยปีลดแซงเรื่อยๆจนว่าอายุคนเฮาตะเกินเจ็ดสิบห้าปี จะลดลงเรื่อยๆจนกูบาโฮมเอาลองไปกูส่วนอายุแล้วเจ้า อุ้ยนั่งสิบสี่ปีเลยสิเตอลายอ่อนเตอลายเด้อกูบาลาเจ้าอยากมีสอกอายะอายุแล้วลอย อดสองลายปีเด้อแต่ก็ว่าออนไลน์เช้าอายะมันเกินลายเช้าเด้อเจออายะเที่ยวอายะมันละไปสนะ ไปบานะบนสองลายปีเด้อ ก็ว่าคือว่าส่วนนี่บนคุยโฮมคุยเท่ามันงงสุกไปเลย ตะดังเบิ่มสิยืนยืนสำละตะดังแต่กับพัวสิดังอยู่ว่าสิยืนสำละกับพัวสิดังอยู่แต่ตาตะบอตอนไหนสิยืนสำละก็บ่ดังบ่ดังเจอโฮมคุยเท่าเบิ่งความสุขนี่เอาเบิ่งมาเลยอายุมาละโอ้มันสองร้อยปีเด้อ แข็งแรงพร้อมเด้อเจอยะก็บอกอายะมันยืนต่อเดี๋ยวอันนี้เจล้อมอยู่ว่าเก อันตอนยืนเด้อตอนนี้อัน อะไรอันเท่าอยู่ก็บาลาอยู่สอบเป็นสิบเมตร อะก็นี่จูเจออยู่ต้องอยู่ตรงไหนโฮมให้จูเจอเอออยู่ทั้งมัดทั้งกระโดดนั่งดีเงามันคือจะเบิ่มจะ ท้อมัวจะเทละ อ่าเละยืนเลยอยากก็สิบห้าเจออายะเที่ยวกะ แปดสิบหกเดี๋ยวอะไรบ้านน่ะบอกโอ้เกินลอยสาวเด้ออีโฮมกว่าจะโฮมก็อยู่ไล่เนาะ แต่อยากไปสอบน่าจะเกินลอยเลยลักษณะวันวนทมึง โอ้ยอมรับอะไรเบอร์ยุยืนอ่ะยากไม่ก็ยุยืนไม่เจียนดงไม่เจียเปอร์เซ็นต์เจียตัวเตะแต่ว่ามันก็จะเคยจุยคำพนะเยเบิร์นเราก็แซก แต่เคยเจพนะ ที่เจ้าดอยตะเบอร์ โอ้อันโมก็บายดังโอ้กี่น้องเนื้อ ก็อันนี้ก็แบบโฮมกุยจะฟากเนาะให้ต้องตัดกับกุยเท่าดีๆอ่อนอ่อนดูดูใหม่นั่นแหละนะได้อายุเจ็ดสิบห้าสายเป็นบอลนี่เวลาเกินเจ็ดสิบห้า งั้นชีวิตของให้ต้นดุน พระดามให้ดีตานี่ได้ ทีบตะความดี ที่นำเบิร์นเวลายุยใบตลุเบิ่มได้ตะโลดนำเบิร์นกาเท่าเดือนนั้นได้ ความทุกข์ที่ให้ลังกอบเนี่ยความทุกข์ที่ให้สิลังกอบอันนั่งกว่าในใดอันที่ไม่ให้สิทุกข์กว่าในใด แต่ทุกข์ที่สุดคือสมัยพระเจ้าของบุคคลที่ทุกข์จะได้บรรลุธรรมกว่าในสงเงตพวกกระเต้า ความทุกข์ความเร่าร้อนลำบากในนรกกว่าใน นะที่ให้ต้องลำบากกว่าใน ฉะนั้นต้องตาความดีละได้สมความสุขทุกข์ก็สมความสุขอันที่มีแค่ในความทุกข์สงเงตกระทุกข์ก็เต้าสำลักตะกระเต้าแต่นรกกว่ากี่นั่นขอฝากนะจุดจำตุกสำลักกะ นั่นสิตุกกว่าในกะขอฝากเนาะว่าก็อ่อนขอคิดทำไมชีวิตให้ดุนดุนแต่เกินหลายปีละมาไหนก็คือเปาะไว้เด้อก็ว่าการในจุปมาตาความดีละความดีนางเบี้ยแต่ตัวเทียบแค่ประสลึงเลยกว่าประลานนางเบี้ยเนี่ยนางตั้งมาจากไหนขอฝากนะ ชีวิตให้ตะดุนประดังจะน้อยแล้วแต่ความดีละรถเบิร์นเบิร์นละ สามสิบเอ็ดธันวาเด้อแสงจะสวดมนต์เด้เจ้าวาดอยู่สวดมนต์ตะดึกตะบุญตะบ้านที่หนึ่งธันวา สอง ห้าถึงสิบมกราห้าถึงสิบมกราวินังนาวเด้อประบวชปฏิบัติธรรมนำตะบุญจากบาทก็ได้ปันมาไหลมันจะง่ายก็ได้ประบวชปฏิบัติธรรม สาม สองถึงยี่สิบสามเมษาบุญเนนแทรกเด้อนะครับเบิ้นการก็ฝากบุญนี้ดูร้อนเป็นเงินเรื่องพญาพูดเรื่องคณะสงฆ์แต่ประกาศอ่อนนะ และสุดท้าย บอลเดือนสี่น้ำตะนางสิตามละแต่กุบากสิตะปะปาสงการนะในฝากในเด้อเวลากะ สุดท้ายฝากทำสิประการเด้อมันเบิร์นศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เบิร์นศีลห้า เบิร์นจาคะความเสียสละแล้วก็เบิร์นปัญญา ทำสิประการเนี่ยตะตกนรกแน่นอนให้เบิร์น สุดที่สองเบิร์นศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างมั่นคงเลยเชื่อมั่น พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พระสังฆคุณและสี่เบิร์นศีลห้า ที่พระอริยะอะไรยองๆคือเบิร์นศีลห้าที่บริสุทธิ์พระเบิร์นธรรมที่ครูบาบอกตะตกนรกอย่างแน่นอน ปลอดภัยแน่นอนตะเบิดปันเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานตะเบิดแน่นอนเกิดเป็นสวรรค์ปลอดภัยขันกาแสนนรกต้องเบิร์นศรัทธาต่อพุทธธรรมพระสงฆ์ที่มั่นคงเบิร์นศีลห้าเบิร์น จาคะความเสียสละแล้วก็เบิ้ลปัญญาเบิ้ลศรัทธาต้องครูปัญญาเนี่ยกระสันเชื่อสับลาล็อกต้องเบิ้ลปัญญาครูเนื้อเวลาก็ต้องเชื่ออย่างเดียวนั่นขอฝากกันกับนรกแซงนรกเบิ้ลทำสี่ประการนี้เด้อศรัทธาศีลจาคะปัญญาต้องตกนรกอย่างแน่นอนอ่ะสุดท้าย ขออานุภาพแห่งคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้ทำ ในงานนี้ ส่วนหนึ่งเมื่อให้ทำแล้วก็จะเป็นของเฮา ขออุทิศอีกส่วนหนึ่งให้กับอวิยา เด้ออนุทิศให้ส่วนหนึ่งอนุวิยาส่วนหนึ่งของปันคงให้อยู่แล้ว ด้วยความคุณงามความดีที่เฮาได้เฮ็ดมา หากว่าให้ผลเต็มที่ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันสกิทาคาพระอนาคาและในที่สุดเป็นพระอรหันต์คือหมดทุกข์ต้องเกิดนั่งแต่ว่าบุญกุศลจะบันทานการรักษาศีลการนั่งสมาธิ นั่งเต็มที่ปัจจุบันก็ออนเบิ่นมีความสุขความเจริญ รักษาศีลเดี๋ยวก่อนใบกับพุทโธพุทโธนั่งสมาธิเนยห้าทีสิบนาทีใบกับพุทโธพุทโธจนแง่ ถ้าให้ตะพวกในครบสามอย่างจะเป็นความสุขเด้อขอคุณงามความดีท่านทั้งหลายกระทำจงหนุนนำให้พวกท่านทั้งหลาย อยู่ดีมีแห้งปัวเอิดปัวเจีย สุดท้ายอายะเปงนั่นเนอะ ทุกรูปทุกนามเทิน
สาธุ
อืม
คักเรือภาษาโซ่นี่นะ
อัน
บ่ค่อยได้ยินดอกว่าแบบนี้มีแต่ว่าไทยจนเมด
อัน ก็บายาบ่เอาเป็นกี่เนาะ.